โอ้ยบรรยากาศพอดีพองามพี่น้องเอ้ยซ้ำเนี่ย เนาะคันบ่มีปลาก็จะไปปนเนาะ ไปเอาเลย เด้อสบายดี ไปตลาดบ่
แม่น วันนี้ตื่นแต่เช้าแต่จักโมงล่ะ
<laughs> หกเจ็ดโมง
ตื่นแต่เช้า มาเคลียร์เวียกแต่เช้าเนี่ย
ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าได้หั่น
มาเคลียร์เวียกแต่เช้า
หกเจ็ดโมง
เคลียร์เวียกแล้วก็สิไปตลาดเด้อ
เออไป
ถ่ายพ่อแม่ประชาชนเบิ่ง
เออ บรรยากาศยามเช้าอยู่หลุม <laughs> อยู่หลุมโอ้ยเช้าเติบอยู่ได้นี่ตะเวนบ่ทันขึ้นแฮะ <laughs> ปกติมื้อใดก็ตะ
เอ้ยบ่ทันขึ้นอยู่มีหมอกมีหมอกมันมา
<laughs> บ่ปกตินี่ตะเวนขึ้นเด้ว้าวว้าวเรื่องตะเวนตะเวนกำลังขึ้นเนาะโอ้ยบรรยากาศพอดีพองามพี่น้องเอ้ยซ้ำเนี่ยบรรยากาศบ้านเฮาโอ้เขาไปขายมันแล้วพี่น้องยามมันแล้วเนาะ
อยากเข้า
เออ
พัก
เนี่ย
เข้าเบิด
เออยามมันแล้วเด้อืมว่าว่าแต่เด็กแดดแดดคือแรงคือแรงคือสวยกว่าเก่าก็ได้สิยังสิยังยังเด้ได้กินนี่เนาะอุ๊ยสิได้ยังเด้มากินพี่น้องเออเด้คนยังอยู่คนยังอยู่
ไปรักษาให้
เอออุ๊ยคนยังอยู่หน่อยหนึ่ง
ยังอยู่ที่ป่ายังบ่
เออปลาสิยังบ่อุ๊ยใส่ยังเด้มากินมียังย่างไปตำรถที่บ่าเนี่ยได้ปานนั้นเลยนี่
โอ้แก
กินใหม่บ่กินมื้อกี้ก็อยากอยู่ดอกแมงมันอ่ะ
เบิดละ
เบิดแล้วแน่จะมาสวยหลาย <laughs>
ป้าป้าทงสิบห้า
มามาเช้าโพด <laughs>
เบิ่งทางกันก่อน
มาเช้าโพดปากนี่เบิดแล้วเออ
บ่ได้ยินได้กินเด้อ
นะ เออไปเบิ่งป่าฝากกันก่อนอือฮึไปไส
มันไม่ได้ใช้ทั้งดอก
โอ้ซื้อยัง
เครื่องให้เท่าห้ามแต่นี้
<laughs> โอ้เด็กเหมือนนี่มีอยู่ ยัน หอย หอยจูบ ปลากอ ซื้อปลากอว่าไปต้มเลย
เอียนมาเลยหรอบ่า
โอ้ดีกุ้ง
กุ้งก้อยสิบพันเอามาเลย
เอาบ่เฮ้ย
หกสิบ
หกสิบ
ประมาณแสนสิบก็ได้
จานหนึ่งหกสิบพัน สองอันแสนสิบอ่ะ
เก้าพัน
อีสานลูก
เก้าพันกี่ เป็นไง
ฮะ
ฮะ เก้าพัน
<laughs>
ออกพัฒนาเนี่ย
ใช่ ฮะ
เห็นป้าบ่
จะได้
เท่าไรเนี่ย ยี่สิบ
สามสิบห้า <laughs>
เอาเอาซะ
หาปลาดุกหน้าซะพี่น้อง วันนี้ได้ปลาดุกหน้า สี่สิบพัน อ่ะซื้อเงินมา เอาไปปนเนาะ
อืม
โอ้เห็นปลาขา <laughs> ซื้อหน่อไม้เมื่อแกงอีกบ่
ใช่
<laughs> เอาหน่อไม้ฝากนั่น
ราคา
เด้ก็เห็นปลาขาแล้วเนี่ย
เออ
เออ เอาสั่งอีก โอ้ สมผัก เออ จะแสบเด้ ปลาเอี้ยงตัวน่ะ ปลาอีสั่งตัวน่ะ
เก็ตแหละ
โอ้ ปลาเก็ดแหล่
ที่กีบเนี่ย
โลโลละหา
<laughs>
ตอนไม่กีบ
ตอนจิ๊บ
ตอนสิบเกียบ
เอาบ่
ต้องบอก
เอาบ่ไอ้
ก็ถามบอกคือจะง่วง
<laughs> ตอนสิบพันเอาตอนใหญ่ๆ
เลือกโลด <laughs> ทำได้
สองตอนสิบห้า
แต่จะซ้ำตอนตั้ง
ฮะ
ไหนซ้ำตอนตั้ง
ทำตัวนี้เพราะว่ามีกากหลายอีก
ก็ได้นะกะ
อืมมันตัวใหญ่
นี่ตัวนี้นี่โอเค
เอาต้นใหญ่ในนาโดนี่
โอ้ย
เครื่องหรอบ้า ห้าสิบห้าหรอบ้า
<laughs>
ตัวอะไรเราไว้
ฮะสิบพันสามตอนเศร้าหา
ตามตอน ฮะ ตามตอน
สามตอนเศร้าหา
เอาบ่
เอาก็เอาที่เอาไปหนึ่ง ตาไปหนึ่งกิน
อุ้ยจักว่าเงินอยู่นี่คุณบอก เอาแล้วนะเอาไว้ให้เติมนะคือบ่เอา
ได้ปลาได้ มัดเท่าไดเนี่ย นี่ มาถาพาน
อ้าววายแตกอีกแล้วย่าไปแก้แตก
เพื่อจ่ายค่าพักเนี่ยเด้อ งามงามเนี่ยดอกปุ้ย อ้าว <laughs> จะไหน
แล้วมันนางบอกว่างูเป็นบางงูนอน
ฮะนอนจักโมงคืนเลย
คนละลุกๆตื่นๆอยู่ว่าอะไร
<laughs> เอาหาพันให้เรา หาพันให้เรา เอาหาให้เราหาพันเออ
เว้ยเท่าไหร่วะ
แล้วกูปูก็จะบริขาย
<laughs> นี่มาคลามเหมือนนะ
กูสอนมึงหันด่า
ป่า
ปลาน้อย
เอ้าคือความไป
ป่าหวย พวกหมงเขาอย่างอยู่เนาะอยู่เพื่อนเนาะ
เอาหั่งก่อน หันเด้พ่อโบงก็ซื้อ
อย่างแล้ววะ
จะขายปูขายปลาจะขายแล้ว ขายแกบ ฮะตายไหนขายอันนี้
นี่เด้หนูบ่เป็นหยัง
ฮะ
หนูบ่ <laughs> ค่อย
ยูทูบเบอร์แล้ว
เออ <laughs> มาตามกันนะ น่าจะเป็นยูทูบเบอร์คนไทยอ่ะ
ก็ได้หรือว่าสิไปเฮ็ดอย่างอื่นก็ได้เพิ่นเลยเฮ็ดแบบ
อ่า <laughs>
แล้วก็ทายเขาก็ทายคือว่า
แล้วก็ไทยแล้วก็ไทยโดยสบายดี
ขอเฮ็ดช่องคือกันเด้
<laughs> แม่น <laughs> ว่าตัวนี้หนูอ่ะ หนูหน้าเลย
คือจะกินปูน
เอายังเด้
เอาอะไรเอ่ย
บ่เอาเนาะซี้นหมูเนาะ
อืมบ่อยาก
เอาเป็นไก่บ่
บ่อยากหมู เออเอาไก่ดิเอาไก่ก็เอา
อืม
ใครจะได้เหนือ
ไก่บอกกับหาพัน
แม่น
สองสิบห้า
เขาจะมาหาผัก
โอ้
เอาเก้าสิบเอา เอาบุตร
โห
เอาตัวหนึ่งบ่เอาตัวหนึ่งก็เอา
เอาทอนก่อน
ฮะ
เครื่องในมันอยู่ในนี่ละ
<laughs>
ไปไล่ก่อน
ไล่บังก่อน <laughs>
เออ
เออมังทัวอยู่เพื่อนเขายังบ่
บ่บ่
บ่ยังวะเด้เอาตัวนี้เมื่อ ใครจะได้ ตัวนี้มัดซีบ
อืม
เอามัดซีบนี่แหละเนาะ
อืม
พอได้เลือกก็ไป เอาไปตำกินอีก
นะ
ตึ๊บ
เอามาแง่กันย่องวันนี้บัตรมันนี่เมื่อย่อง
ได้ยังแหน่ละ
เรื่องหนึ่ง
พอไหม
กับป้าเดียว
เบิดเลยได้เบื่องเลย เอาตัวไม้ติ
เอายังวะ
ฮะ
ป่ามันถือ
เอาอะไร
ไก่บ่ เอาสิบพันแม่มันคือขึ้น ตอนนั้นมันต้องได้หอนเลย
<laughs> หรือสิเอาสี
สีหมูว่าไหนวะ
ใช่ ฮะ
สีหมูเนาะ
เออหมูแหละ ว่าสิบ่กินหมูได้หน่วยมื้อนี้พี่น้อง จะเอาอะไร
กระดามกระดามเด้อกระดามขอกำ
กะลามเก่ากำ บางหนึ่งเศร้าพันแม่นบ่ บางหนึ่งเศร้าพัน ฮะ
ไป
<laughs> ซื้อสมพักว่าปลาบูหั่นเด้เฮ้ย คันบ่อยากกินสีปลาบูหั่นเด้ เออ
มันมันปลาดุกเลยเนี่ย
ฮะ เอาปลาบูก็เอาไปป้าไว้ลาบ
ปลาดุกป่า
เออ เอาไปป้าไว้ลาบ
เออ
<laughs> จะกินอะไร สมพักนี่เฮาก็อยาก <laughs> เอาเอา เอาจานหนึ่ง
สิบ
<laughs> โดย
เออห้าสิบ
อย่างเงี้ยเนาะก็สิมีหอยนี่จานหนึ่งสิบพันสิบพัน ไป
เน้นขางกันแท้มาเลยมันตัวใหญ่
จานหนึ่งสิบพันเกี่ยว
เป็นโลเลย ตลาด วิถีไทยลาว
ไป พอบ่
เออ
<laughs> ใส่บักทั่วธรรมดาเลย บ่าวเสือจะได้กับบ่หมกมาเอาศีลคือเก่าเนาะพี่น้อง
สบายไปไหน
<laughs>
โอ้
ฮะเอาซ้ำเงินเฮาตี้ <laughs> ย่านเงินบ่พอพี่น้อง
อะไรวะ ไม่กีบนี่แหละ
เออ
เท่าไหร่ เบอร์
พอบ่
บ่มอก
ได้งบบ่พอแต่อีตน
แล้ว
<laughs> เอาออกอีก <laughs> ฮะ สุว่าแน่น่ะติ <laughs> ฮะ
เท่าไหร่ คุยที่ต้นเดี๋ยวได้ดิ เท่าไหร่แล้ววะ
ฮะ จะก็ให้เราหกสิบห้าติดเราสิบพันติ
โมเมนต์ยังอะไรวะ ยังหาพัน
ยังหาพันเนาะ ได้ติดหนีอีกพี่น้อง
อืม
<laughs> อีเติน
ใจใจต้อง
อาดเก็บกักเนี่ยว่าว่าติดหนีค่าค่าสินเขาอีก เงินบ่พอเนาะเขาเจ้าให้ติด เออ เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดกุฏิแล้วเบิดเงินแล้ว <laughs> บ่ต้องเลี้ยว หมดตังค์แล้วไม่ต้องไม่ต้องเลี้ยว อ่ะ
คิดเลยบ่
ฮะโอเค เดี๋ยว บรรยากาศเนาะสวยแล้ว บรรยากาศเนาะสวยแล้ว เบิดงบไป สวย เอามาเบิ้งเบิ้งได้ยังไง ได้อะไรบ้าง
ปลาบูปลาดุก หมู ปลา ปลาตอน
ปะตอน เบิดงบไปสองแสนกีบ บ่แม่นแล้วไปติดหนี้คืออีกหาพัน <laughs>
ว่าเขามาบ่ทันยามเช้ามันสิได้ปลาถือปลา
เออ อันนี้เข้ามาสวยอะไร
ปลาหันปลามันแบบ เอ่ออัปเกรดหน่อยหนึงผักแถวผัก
อัปเกรด <laughs> ปลาอัปเกรด
ฮะคลิปเพียงเท่านี้แหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สองบ่เทื่อเราแต่ได้แล้ว
ให้ผ่านกดไว้ไว้
แอน
<laughs>
นะ